อยากได้ห้องน้ำแบบใดล่ะแม่
ห่วยแบบพิเศษนั่นล่ะ
ถ้าแม่ขี่รถกับปอสองกันสิบ่
เออนั่นล่ะจังสั่นล่ะจังสั่นล่ะ
โอ้ยบ่ยาก นี่ไม่แกล้งนะนี่
มีแล้วมึงกูสิว่าอันน่ะผากมึง
เอาเพราะว่าอยากได้แบบพิเศษแบบหรู
พิเศษโปรดได้บักผากนี่
ๆเอา
ขอกินอันนั้นขอกินอันนี้
อย่า
มาให้เฮ็ดการบ้านให้มันบ่เฮ็ดจักเทื่ออ้าวนี่น้ำแข็งมัน
อีอันนี้ก็จังอีหยัง
อีหยังอีกแล้วอันนี้
อยู่หม่องใดก็เว้าพื้นแต่การบ้านการบ้านน่ะแนวใด
บ้านข่อยนะแม่
กูจะมีกูอิ่มอีอันนี้แม่
ไปโพดทิมการบ้านบ่เฮ็ดนะเอาไปโพดทิม
นางมึงจะเว้าไปเรื่องนั่นเรื่องนี่หลายกูอยากได้ห้องน้ำไหม
จะได้ห้องน้ำ
เออ
ไอ้ห้องน้ำก็ให้สร้างมาเฮ็ดติละเท่าอันนี้
อุ้ย
จ้างข่อยที่ละย่าย
เออนั่นเจียวข่อยก็เฮ็ดเป็นอยู่
แม่นบ่มีแต่ผู้เฮ็ดเป็นบ่
โอ้ยสิยากอีหยังน้อลูกเคยหลานใส่แน่เป็นหยังสิมาจอบจังเตี้ยแนมแต่แต่คอยหลาย
โอ้ยก็ก็แน่เจ้าของมันอยู่นี่เดินมันก็ติดผู้นี่พอแห้งแล้ว
โอ้ยพูดไปไปบอกเขา
เออเออเออคันบ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดให้มัน
เฮ้ยลาเฮ็ดจ้า
เออ
โอ้ย
แต่บ้า
เอา
จะเป็นสร้าง
จมหยังล่ะแม่
ไม่บอกพวกหมู่นี่หมู่นี่ไปเฮ็ดห้องน้ำเขาก็บ่บ่ไปเขาว่าให้จะตาบ่บ่ลูกเคยหล่ะ
อยากได้ห้องน้ำแบบใดล่ะแม่
ห่วยอยากได้แบบหรูๆนั่นแหม่
แบบหรูๆเลยบ่แม่
เออพิเศษนั่นล่ะ
ถ้าแม่ขี่รถกับปอสองกันสิบ่
เออนั่นล่ะจังสั่นล่ะจังสั่นล่ะ
โอ้ยบ่ยาก เดี๋ยวเดี๋ยวเสียหายไหม
แบบนาง
เอาแบบพิเศษเลย
บ่ได้แสมันละเฮ็ดเป็น
ว้ายบ่ต้องห่วง
ไปดูที่เนาะ
ก็ใส่ลูกเคยล่ะตัว
วิศวกรเก่าเลยนะ
โอเคนะแม่เนาะ
เออโอเคโอเค
โอนเงินมาได้เดี๋ยวสิไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดได้เลย
เออเออฉันยืนยิ้มอยู่แต่อีนี่ก็ได้
กับผัวข่อยเก่ง
เออ
เอา
เฮ็ดจังจะเป็น
เดี๋ยวบ่โดน
ให้เขานำแน่เด้อห้องน้ำหรูๆนั่นเด้อ
ว้ายได้ได้ได้ยัง
ห้องน้ำหรู
โอ้ยเสียดายแบบบ่บ่มีนะแถวนี้
ไปไปไป
ไปแบบพิเศษไหม
ไปไปไปเฮ็ดไปเฮ็ด
เอ้าเราว่าแบบพิเศษก็มูแล้วอะไรนี่ใช่ล่ะ
คุณเดชแล้วมาพอดีเออแล้วมาเบิ่งแม่มาเบิ่ง
ฮะ
อันใสใสใส
นี่แหละแม่แล้วล่ะ
เอ้า
มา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 
มันเป็นจังสี่อีอันนี้
มามาขึ้นมาก่อน
มึงบ่ได้กำกับบ่
แม่มาขึ้นมาก่อน
แบบหรู
ขึ้นค่อยขึ้น
เอากูจะขึ้นได้บอกกูตาไล่ไล่นั่นได
ขึ้นเอา อุ้ยนี่มีหอดมีหอดมอง
โอ้โอ้นี่บ่
ขึ้นแบบ บ่คือหมู
โอ้
เอาค่อยๆขึ้น
โอ้นี่แบบนี้
หันหลังมา แม่นบาดกับมือนึงก็จับไปนี่เอาบาดมันลวกกระสอบเบิ้งแบงมั้งไปยังไหน
มันมีเรื่องบ้าไหน
เอากันเลยจ่อหูไว้อยู่เอาเดี๋ยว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 
เอาไป
นี่ไม่แกล้งนะนี่
มีแล้วมึงกูสิว่าอันน่ะผากมึง
เอาเพราะว่าอยากได้แบบพิเศษแบบหรู
พิเศษโปรดได้บักผากนี่
ๆเอามีมีผู้มีอยู่มาแบบนี้
กูสิบ่ได้ฟังหนาพัน
โอ้ย
ดอกเอาทางนี่
เอาเพราะว่าอยากได้แบบพิเศษนะเนี่ยโอ้ยโอ้ย
กูเกิดมา กูก็กำลังพอ คันรู้แนวนี้กูละสิบ่ได้เอาไปเฮ็ดหนอเฮ็ดแนวดอกจังสี่นี่
เอาเพิ่นว่าอยากได้บ่คือหมู่จ้ะแม่
อุ้ย กูเมื่อยมัดกูเห็นห้องน้ำเกือบกูลงบ่ได้คันกูบ่จะให้กูลงบ่ได้ดอก
โอ้ ย